เอาสิเอาสิ
ว้าย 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 เดี๋ยวเราทำ
ก็ทำไมแล้วข้าว แค่กระเดียมเหรอ
เป็นไร
ไม่กลัว
เอานั่งดี
ไป ไม่ไปดีแล้ว ไป
ๆหน้าเสียหน้าเสียน่ะ
เดี๋ยวของให้
โอ้ย
แต่ว่าน้องต้น แต่ว่าน้องด้วย
เป็นยังไงฮะจักระเดียมเหรอ ฮะพาขวัญ จักระเดียม จักระเดียมเหรอ
ยังไม่ทำอะไร
เออ ไปนั่งไป
ไล่ด้วยไอ้นี่ มันไล่นะไปนั่งไป
ไม่มีหรอก ว้าย